ไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัทธาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดิน ลังอย่าหยุดยังกับศรัทธ,ธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชายไม่เป็นดังฝันอย่าผิดวหวังไอ้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้าง จงฟังให้ดีทัตตียังยืนบนพระสุทธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัทธาไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฟัน